สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการปลดล็อกนะครับเครื่องค้างชำระรายเดือนหรือว่าเครื่องที่ติดล็อกหน้า Wi-Fi ของ Oppo นะครับ A15s นะครับติดล็อกหน้า Wi-Fi ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลดแสงให้เห็นนิดนึงนะครับก็คือ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องที่ติดล็อกหน้า Wi-Fi ไปแล้วก็คือมันจะไม่สามารถเข้าไปใช้งานฟังก์ชันต่างๆในตัวเครื่องได้แล้วนะครับตัวนี้ลูกค้าก็เลยส่งมาปลดกับทางร้านผมก็เลยมีโอกาสถ่ายคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับแล้วก็อยากจะปลดล็อกของรุ่นนี้นะครับก็ OPPO A15s นะครับจะได้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่ออยากจะปลดนะครับว่าจะได้เห็นวิธีการปลดของทางร้านเราว่าปลดแบบไหนปลดยังไงมีการแกะเครื่องหรือว่าทำอะไรกับตัวเครื่องบ้างนะครับ โอเคสำหรับตัว OPPO A15s นะครับรุ่นนี้เราจะปลดโดยการ ใช้สาย USB นะครับต่อเข้ากับตัวเครื่องแล้วก็ใช้โปรแกรมในการปลดล็อกนะครับรุ่นนี้จะไม่ต้องทำการแกะเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับว่าวิธีปลดของทางร้านเนี่ยปลดแบบไหนปลดยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการปลดกันเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งเงื่อนไขของรุ่นนี้นะครับสำหรับตัว OPPO A15s นะครับรุ่นนี้หลังปลดไปแล้วนะครับถาวรสามารถรีเซ็ตการตั้งค่าโรงงานได้ล้างข้อมูลในตัวเครื่องได้ แล้วก็หลังปลดเนี่ยสามารถกลับไปใส่ได้ทุกซิมทุกค่ายแต่ว่าข้อมูลนะครับจะต้องหาย ทั้งหมดก็คือหลังปลดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเครื่องที่เราซื้อมาใหม่ๆก็คือลูกค้าจะต้องไปกรอก Play Store ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับติดตั้งเข้าไปให้กับตัวเครื่องใหม่นะครับ โอเคก็ ย้ำนะครับ เงื่อนไขของรุ่นนี้นะครับ OPPO A15s ถาวรนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าโรงงานได้หลังปลดนะครับใส่ได้ทุกซิมทุกค่ายแล้วก็ข้อมูลในตัวเครื่องนะครับจะต้องหายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการปลดกันเลยครับ ทีนี้นะครับโปรแกรมที่เราจะใช้ปลดก็จะเป็นตัวนี้นะครับโปรแกรม Chimera สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับ ลูกค้าบางทีลูกค้าหลายๆท่านจะชอบข้อความเข้ามาถามว่า ขอโปรแกรมขอนู่นนี่นั่นนะครับผมแจ้งเลยว่ามันไม่คุ้มที่จะลูกค้าจะไปซื้อตัวโปรแกรมเนี่ยมาปลดเครื่องตัวเองแน่นอนผมแนะนำให้หาร้านปลดดีกว่านะครับเพราะว่าโปรแกรมตัวหนึ่งเนี่ยบางตัวบางรุ่นเนี่ยโปรแกรมที่ใช้ปลดเนี่ยมูลค่าหลายพันนะครับหลายบาทเลยละไม่คุ้มค่าที่จะ ไปซื้อมาปลดเองแน่นอนนะครับโอเคตัวนี้เราก็จะใช้โปรแกรม Chimera ในการปลดนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวเครื่องนะครับ มาต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคตอนนี้ตัวโปรแกรมนะครับก็ เจอตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอมัน connect กับตัวเครื่องนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็ตัวโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ เจอตัวโทรศัพท์เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะสั่งให้มัน unlock นะครับ ตัวเครื่อง เพื่อที่จะยินยอมให้เราเนี่ยเขียนไฟล์โปรแกรมที่ใช้ในการปลดล็อกเนี่ยเข้ากับตัวเครื่องนะครับ
สองเครื่อง ค่ะ สอนออก
โอเค ตอนนี้นะครับตัวโปรแกรมมันก็ unlock boot ตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเดี๋ยวตัวเครื่องมันจะปิดเปิดเองขึ้นมา1รอบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันเชื่อมต่อเข้ากับตัวโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับมันก็รีสตาร์ทแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมใหม่อีกรอบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้โปรแกรมนะครับแฟลชไฟล์ที่เราเตรียมไว้ที่จะใช้ในการปลดล็อกนะครับ เข้าไปให้กับตัวโทรศัพท์นะครับโอเค ทีนี้ผมก็เลือกไฟล์นะครับ ที่เราเตรียมไว้ที่จะใช้ในการปลดล็อกเครื่องสำหรับตัว Oppo นะครับ A15s นะครับ รุ่นนี้ เราก็จะสั่ง Start ไปเลยทีนี้นะครับ ก่อนที่โปรแกรมมันจะแฟลชเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำการเก็บข้อมูลในส่วนของ IMEI หรือว่าไฟล์สำคัญในตัวเครื่องไว้ก่อน เพื่อระหว่างการเขียนโปรแกรมเข้าไปเนี่ย ถ้าโปรแกรมมีการผิดพลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แก้ไขตัวเครื่องได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการ backup ข้อมูลรวมถึงการเขียนไฟล์เฟิร์มแวร์ที่ใช้ในการแฟลชโปรแกรมที่ใช้ในการปลดล็อกนะครับ เข้าไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราสั่งให้มันทำงานเลยครับ โอเค ตอนนี้มันก็จะไล่ read นะครับ ก็คือเก็บไฟล์สำคัญในตัวเครื่องเนี่ยเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันถึงจะเริ่มเขียนไฟล์ที่เราจะใช้ในการแฟลชหรือว่าใช้ในการปลดล็อกเนี่ยเข้าไปให้กับตัวเครื่องครับ
กรุณาเติมเงินก่อนทำการโทรออกค่ะ
โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่มัน read ไฟล์เสร็จแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการแฟลชไฟล์นะครับ ไฟล์ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือจะเป็นไฟล์ที่เราจะให้มันเข้าไปแก้ไขในเรื่องของเครื่องที่ติดล็อกนะครับ หรือว่าแก้ล็อกเครือข่ายนะครับ ล็อกซิม ทีนี้หลังปลดเสร็จมันก็จะไปใส่ซิมค่ายอื่นได้แล้วก็ไม่ถูกล็อกนะครับ
ตัวนี้เสร็จแล้วโทรแจ้งได้เลยนะพี่
โอเคครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรมมันก็แจ้งขึ้นมาเรียบร้อยว่ามันเขียนไฟล์นะครับเข้าไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วมันก็จะสั่งให้ตัวเครื่องนะครับ restart เดี๋ยวเราก็จะไปตรวจเช็คกันที่ตัวเครื่องอีกทีนึงครับว่าหลังจากที่เราเขียนไฟล์ปลดล็อกเข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องจะใส่ซิมค่ายอื่นได้หรือยัง แล้วก็เวลามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยเครื่องจะกลับมาล็อกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ หลังจากที่ตัวโปรแกรมนะครับเขียนไฟล์ปลดล็อกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยตัวเครื่องมันก็จะ เปิดเครื่องขึ้นมาเองแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอมันบูตสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามา test เครื่องกันครับ โอเค ตอนนี้เครื่องก็ติดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราถอดสายออก แล้วเดี๋ยวเรามาตั้งค่าตัวเครื่อง แล้วก็เข้าไป test ตัวเครื่องกันครับ ทีนี้หลังจากที่เราเขียนไฟล์เข้าไปปลดล็อกนะครับ มันจะกลับสู่หน้าเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะให้เราเริ่มตั้งค่า ตัวภาษาวันที่เวลาอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นเหมือนคล้ายๆตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าตัวเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยเข้าใช้งานหน้าปกติแบบนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องลองนะครับ เพราะเครื่องเนี่ยมันจะกลับมาล็อกหรือไม่ล็อกเนี่ย มันต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อน เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ซิมเข้าไป ก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็ไม่มีการกลับมาล็อกหน้า Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่องแล้วหรือยังนะครับ ผมจะลองเข้าสู่ website ดูนะครับ เดี๋ยวทดลองเข้าเว็บ YouTube ดูนะครับ โอเค ก็เช็คแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เพราะว่าสามารถเข้าสู่ website ต่างๆได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับตัวซิม คือเครื่องนี้ล็อกค่ายสีเขียวมา เดี๋ยวผมจะใช้ ของเดิมนะครับ ของเดิมมันจะใส่ได้ค่ายเดียวก็คือค่ายสีเขียว แต่หลังปลดเสร็จเนี่ยผมจะไม่ใส่ค่ายสีเขียว เพราะว่ามันได้แน่นอน 100% ผมจะใส่ค่ายอื่น 2 ค่ายเข้าไปนะครับ เพราะค่ายเดิมของมันเนี่ย 100% ยังไงมันก็ใช้ได้ครับผม มันจะต้อง test ที่ค่ายอื่นแทนว่าหลังปลดไปแล้วเนี่ยจะใส่ซิมค่ายอื่นแล้วโทรเข้าโทรออกได้ปกติหรือเปล่านะครับ พอใส่ซิมเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็แจ้งว่ามีการเปลี่ยนซิมการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรากดตกลงไป นี่นะครับ สถานะซิมตอนนี้ขึ้นแล้วทั้งคู่นะครับ ขึ้นทั้ง2ค่ายเลย เดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบนะครับ โทรเข้าโทรออกดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบโทรเข้าโทรออกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองด้วยซิม1นะครับ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เลขหมายของคุณได้ถูกระงับการให้บริการ
ก็คือโทรได้แต่ว่าซิมตัวนี้ผมเอาเป็นซิมไว้ลองสัญญาณเฉยๆนะครับมันไม่มียอดเงิน เดี๋ยวจะลองทดสอบ ซิม2อีกรอบนะครับ
ขอโทษค่ะ ยอดเงินของคุณหมดอายุการใช้งานแล้ว หากคุณมียอดเงินคง
โอเคอันนี้นะครับซิมที่เราใส่เข้าไปก็คือเป็นนอกค่ายของเครื่องที่ถูกล็อกมานะครับทั้ง2ซิมเลยก็ทดสอบโทรออกแล้วโทรได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าดู ซิมที่1นะครับสามารถ โทรเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับซิมที่2ซิมที่2ก็สามารถโทรเข้าได้นะครับ โลโล โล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  โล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  โลโล test test โอเคครับสรุปว่าหลังปลดนะครับของรุ่นตัวนี้นะครับเป็น OPPO A15s หลังปลดใส่ได้ทุกซิมทุกค่ายสามารถโทรเข้าโทรออกได้ปกติต่อ Wi-Fi แล้วไม่มีการกลับมาล็อกนะครับก็คือจะสามารถใช้งานได้ปกติ ส่วนROMที่เราใช้ในการแก้ไขในเรื่องของการติดล็อกนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับไปเป็นค่าตั้งต้นเหมือนตอนเราซื้อเครื่องใหม่ ลูกเครื่องกลับไปถึงมือลูกค้านะครับลูกค้าก็แค่ กรอก Play Store นะครับกรอก Gmail เข้าไปแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่ลูกค้าใช้งานก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องที่ถูกล็อกหน้า Wi-Fi ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปเก็บข้อมูลได้แล้วฉะนั้นลูกค้าต้องทำใจเรื่องข้อมูลจะต้องหายทั้งหมดแต่หลังปลดไปแล้วนะครับกลับไปใช้งานได้ปกติ รุ่นนี้สามารถล้างเครื่องรีเซ็ตการตั้งค่าโรงงานปิดเปิดอัปเดตแอปพลิเคชันโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ครบทั้งหมดนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น วิธีการปลดนะครับของรุ่น OPPO A15s ของทางร้านนะครับทั้งหมดทุกรุ่นทุกตัว ของรุ่น A15s ตัวนี้นะครับ ทางร้านก็จะปลดวิธีนี้ทั้งหมดเลยก็คือจะไม่มีการไปแกะตัวเครื่องนะครับจะปลดโดยการใช้โปรแกรม แฟลชโปรแกรมผ่านตัวสาย USB นะครับไม่มีการไปแกะเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับหลายๆรุ่นที่บางรุ่นยังต้องแกะเครื่องจ้ำลวดอยู่นะครับตัวนี้ก็สบายใจได้นะครับไม่มีการแกะแน่นอน 100% โอเคผมเองก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอวิธีการสาธิตนะครับการปลดล็อกของ ตัว OPPO A15s ไว้เพียงเท่านี้เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการส่งเครื่องมาซ่อมอาการอื่นๆนะครับปลดล็อกต่างๆปลดล็อกรายเดือนติดล็อกปลดล็อกซิมก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ผมจะทำไว้ใต้ลิงก์ของ YouTube นะครับ ลูกค้ากดขยายเพิ่มเติมด้านล่าง ก็จะเห็นลิงก์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อของเพจ Facebook นะครับ หรือว่า Line@ ของทางร้าน หรือว่าจะโทรติดต่อเข้ามาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้ครับผม โอเค ผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ